ทำเลย ทำเลย ตำรวจเนี่ย โอ้โหเฮ้ยนั่นมันคนยิงนี่ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้ยโอ้โห แม่นเลยนะ <laughs> ไอ้เวน ผมคือเด็กเหี้ยโอ้เด็กเหี้ยฟันฟัน ฟันฟันโยกด้วยเหี้ยวิธีฆ่ายายไม่มีคีย์ เหยียบไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่นู่นใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มึงอะแกนนี่เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงอะอยู่ไหนวะ แกนนี่ เอ้า ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยแกนนี่เดี๋ยวมึงเจอกูเฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเตะกูเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเตะหนูเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวซ้ำศพเหรอไม่มีทางเฮ้ยเอากูตายเอากูตายอย่าทำหนูอย่าทำกูอย่าทำกู ไปแล้วไว้เจอกันนะยายนี่มึงเจอกูเย้ย ขี้แตกเหี้ย ยี่ ไม่เป็นไรเลยไม่เจ็บเลยเหรอยายเสียงานเยอะนะมึงอ่ะไปสิควาย อีเอ้าเฮ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยกูเด็กช่างเนี่ยเด็กช่างในอนาคต ไงปาดเลยนี่ กูปาดเลยกูปาดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เขาไม่ได้ซอกไม้เลยกู เหี้ยใจไหนวะ โลเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยจะเฮ้ยเหี้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทำกูใจเย็นลุกกดเร็ว เหี้ยเอาเฮ้ยเพื่อนกูปิวไปแล้วเฮ้ย ห้องห้องรับเดี๋ยวมึงเจอกูยายมึงเอาจะเอาเลย เจอกูเด็กเป็ดเก็บหินกูเด็กช่างบอกเลยนี่เด็กช่าง ช่างไงเด็กช่างเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เออขี้แตกเลยเฮ้ยเชี่ยขวานเลยเมื่อกี้เนี่ย คือโดนติดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแล้วเออ เต็มกระแพงเอ้ยไอ้เหี้ยนะมึงโดนกูลงไปดิเอ้ยพี่โดนไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ววะ นี่มึงโดนกูเนี่ยไอ้แก เอ้าวิ่งกับมึงอะ ไอ้แกเออเต็มหัวเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมันแปลงร่างไอ้เหี้ย evolution ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่นะโอ้ปิวแล้วเพื่อนกู เต็มหัวไม่หลุดด้วยเหี้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ นี่ อืม เต็มกระบาลหัวแตกเฮ้ยใจเย็นเพื่อนจิ้มเหรอ เฮ้ยเราไม่อย่าทำงั้นดีไม่ดีเลยนะอุ้ยเพื่อนปิวไปแล้วกูจะอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ยจะฆ่ากูอ้าวเหี้ยเอาเอา เอา เอา เอากูบักเลยอ้าเหี้ยเอ้ยมาถึงกูปิวเลยเอออ้าวเฮ้ยเพื่อนปิวก็ไปไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไปใครจะเล่นกับผมบ้างไปเรื่อยๆไป ฮัลโหล อะไรวะเห็นคนตายตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาอะไรกูไปแล้วเจอกันนะพี่นะเออโอ้ ไม่มีอะไรเปล่าฮัลโหล อันนี้คืออะไรอ่ะ รูปภาพโอเคเว้ยมนุษย์สีม่วงคืออะไรตามมาเหอะนะมึงไปจ้องรูปภาพดิ หรือมันมั่ววะกูมาทางผิดหรือเปล่าเนี่ย โอเคโอเคโอเค อู้ อึ๊บ ฮิฮิไปแล้วเฮีย ไปเจอกันนะพี่อุ้ยมันตามกูแล้วเพื่อนมาดิกูขอแลกเบอร์กับมึงนะ เจอกันเฮ้ยมันเขียนเขียนว่าอะไรวะเฮ้ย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  มันตามมาเปล่าตามแน่นอนเฮ้ยตามยาวเกินกูจะไม่ตายตรงนี้กูบอกเลยไปแล้ว โอ้มา ไม่กูยังไม่ตาย ไอเวนไอเวน แยกทางตรงนี้แยกทางตรงนี้แยกทางกันตรงนี้ โอเคกูรอดแล้ว เกือบ ฮะ กูเห็นอะไรแวบๆมันไม่ใช่เรื่องดี <laughs> ไปแล้วโอเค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  มันมาแล้วไปแล้ว มาใช่ไหม กดแล้ว โอเคโอเคเออกูตาย เฮ้ยเอาไปมันเข้าได้ไอ้จริงเหรอไอ้เหี้ยเอาผมเลยมั่วไอ้เหี้ยเพิ่งรู้อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอออะไรวะ ไม่เป็นไร เอออะไรวะน่ะ ฮัลโหล อุ้ย เอาแล้วรันรันเลยกูไปแล้วมันให้กูรันกูก็รันนะดิ เออหลังอะไรวะ มันให้กูรันกูก็รัน รันเลยเหรอกูวิ่งเร็ววิ่งเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้วข้างหลังมีอะไรข้างหลังมีอะไร วู้ฮู้ ตายมีคนตายมีคนตาย กูตาย <laughs> ไอเวเนอะ